อ่ะสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
หาแดกต่อมันจะมีเพิ่มไหม
วันนี้มาชมสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่กันนะครับ อยู่ในเลี่ยม เก่าเลี่ยมเลี่ยมกันน้ำได้ดีมากนะครับ ดูนะครับ ดูการเลี่ยมยกซุ้มนะครับ การเลี่ยมยกซุ้มขึ้นมาสวยงามมากนะครับ นี่เป็นสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับ สภาพใช้นะครับ ก็ถือว่ายังสมบูรณ์อยู่นะครับ อาจจะมีเศษกระเทาะนะครับ กระเทาะอยู่ใน ในตลับนี้นะครับ อันนี้ผมก็จะให้ดูภาพโดยรวมนะครับ ด้านข้างดูไม่ได้นะครับ เพราะว่าอยู่ในเลี่ยมพลาสติกนะครับ เลี่ยมนี้เลี่ยมกันน้ำเลยนะครับ แต่เนื้อนี่จัดจริงๆตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลงกล้องให้ชมนะครับ จริงๆอยากจะลงกล้องให้ชมทั้งหน้าหลังข้างแหละ ข้างมันติดเลี่ยมนะครับ ผมจะแกะก็กลัว พระหักนะครับ พระแตกพระหักนะครับ พระ เราก็เลยต้องให้ดูแบบนี้นะครับ เดี๋ยวนะผมหามุมชัดๆให้ดู ดูเนื้อหานะครับ โอ้โห องค์นี้พระเอกพระล่ำนะครับ พระล่ำใหญ่มากๆนะครับ พระล่ำให้ดูเนื้อหานะครับ ผมก็จะส่องให้ดูให้ให้เห็นความชัดเจนขึ้นนะครับ ให้เห็นความชัดเจน ความชัดเจน เงานี่คือเงาซุ้มนะครับ ซุ้มหนามากๆนะครับ ผมก็จะให้ดูแบบ นะครับ นี่มุมอย่างนี้นะครับ ก็จะให้ดูความชัดเจนขึ้นหน่อยหนึ่งนะครับ
ไม่มีก็เป็นไง
อยากจะให้ดูความชัดเจนนะครับ ความชัดเจนนะครับ เดี๋ยวมาดูเนื้อด้านด้านหลังกันครับ ด้านหลังนะครับ นี่ด้านหลังยังโอ้โห นะครับ ผมให้ดูทุกซอกทุกมุมนะครับ ตรงนี้เป็นผ้าที่เลี่ยมกันน้ำนะครับ ผ้าสุดผงนี่ถ้าเลี่ยม กันน้ำนี่ต้องโอ้โห นะครับ คือทำใจลำบากตอนที่แกะออกนะครับกลัวผ้าหักนะครับ ดูนะครับ อันนี้ผมตีเป็นสองคองหรืออ่าวัดระฆังปากกุ ด้านหลังมีขี้กุหน่อยๆนี่ครับ โอ้โห ดูเม็ดเขียวนี่ ดูเม็ดเขียวนี้นะครับ นี่ผิวเดิมนะครับ ผิวเบอร์ ผิวเดิมที่ไม่ที่ไม่ถลอกนะครับ ก็จะเห็นอยู่ประมาณนี้นะครับ ก็จะให้ดูคราบกุไป นะครับ อย่างนี้นะครับนี่ผมให้ดู ความสวยงามของพระนะครับ
เดินก็เดินไปตามตั้งแต่กิโลเก้ากิโลสิบโล
นี่คือพิมพ์ใหญ่นะครับ ตรงนี้เป็นพระที่
ใส่เสื้อจันทร์สูง
ถือว่าสมบูรณ์นะครับ สมบูรณ์แต่สภาพผ่านการใช้นะครับ
เช้ามาก็ขึ้น
ก็ต้องอยู่ที่สายตาใครที่ดูและชอบนะครับจะชอบก็ทักทายกันเข้ามานะครับ ยกซุ้มนี่สูงมากนะครับ ใส่ตลับนะครับ ตลับที่ให้ดูแบบเมื่อกี้นะครับ เป็นตลับอะไรผมยังไม่แน่ใจทองเหลืองทองแดงสเตนเลสนะครับ แต่นี้น่าจะสั่ง เหลี่ยมแบบนี้นะครับ ดูนะครับ ผมชอบมากๆ พระวัดระฆังต้องล่ำๆแบบนี้นะครับ พระเอกล่ำๆอย่างนี้เลยนะครับ พระล่ำๆอย่างนี้ก็คือวัดระฆังนะครับ นี่ผมให้ดูเนื้อหาจัดๆนะครับ เนื้อหาจัดๆนะครับ ใครที่ดูชอบใครที่ดูสนใจนะครับ อยากให้ดูเนื้อ หน้าชัดๆนะหามุมชัดๆให้ดูนี่ข้างหน้านะครับ ข้างหน้าให้ดูความ ชัดเจนขึ้นหน่อยหนึ่งนะครับ นี่ส่องกล้องผ่านเลนนะครับส่องกล้องผ่าน กรอบพลาสติกอีกทีหนึ่งนะครับ เป็นภาพที่ล่ำล่ำชัดเจนนะครับ ล่ำมากๆตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะโอ้โหดูนะไป เดี๋ยวมาดูภาพโดยรวมกันนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ใครดูชอบนะครับ ราคาเปิดอยู่ที่ผม ราคาปิดอยู่ที่คุณนะครับ แกะมานึกว่าจะอยู่ในตลับธรรมดาแต่เป็นเลี่ยมกันน้ำนะครับ ตรงนี้เลี่ยมกันน้ำนะครับ ก็ทอก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ เฮงเฮงรวยรวยทุกคนครับ สวัสดีครับ